สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อเช้านี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มีลูกค้าทางไกลจากอำเภอ เกษตรสมบูรณ์นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับผมได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องดีเซลคาวาม่านะครับนี่ครับกำลังออกมาจากลังนะครับ คาวาม่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ NewPius นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นมือหมุนนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาดูสินค้ากันนะครับ เนี่ยตัดเอาเลยน้อง นะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ในตัวลังเนี่ยเขาก็จะห่อ ซีลเครื่องมาอย่างดีนะครับผม นี่มีปีเตอร์ด้วยนะครับ
เหมือนยังวิ่ง ฟังทางนี้บ่ค่ะ
รถรถไหนครับรถตู้ครับ
เขารถตู้รถจอดอยู่ฝั่งถนน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าเพิ่นสิตัด
ได้เลยครับ
นั่งอะนะจ้ะ
ได้เลยครับได้ครับ
ตัดหญ้า
ครับรถตู้โบแมนครับรถดำกับโบแมนมีแต่รถสี่ประตูนี่แมนอยู่ครับ เดี๋ยวเอาให้ครับ นี่นะครับ แกะมาแล้วจากลังนะครับผม ซีลห่อเครื่องมาอย่างดีนะครับ
ศูนย์สองห้า แต่ต่างก็เป็นศูนย์สองห้าตัวที่สองเป็นศูนย์ห้าศูนย์
ตัวเครื่องยนต์นะครับรับประกันคุณภาพสองปีเต็มนะครับผมจากทางบริษัท แล้วก็ ผลิตประกอบที่ประเทศไทยนะครับนี่ Make in Thailand นะครับผม ตัวเครื่องยนต์ก็มีมอกนะครับ รับรองด้วยนะครับมอก เขาก็จะให้เติมน้ำมันเครื่องเอ่อ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ลิตรนะครับ ราคาเครื่องยนต์ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับรวมจัดส่งนะครับผม สามหมื่นสามพัน บาทรวมจัดรวมจัดส่งนะครับ แล้วก็แถมน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับน้ำมันเครื่องก็แถมให้ด้วยนะครับ มีเบอร์ service นะครับให้ลูกค้าด้วย เกิดเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรก็โทรเข้าได้นะครับสองเบอร์นี้นะครับหรือว่าติดต่อทางร้านเลยก็ได้นะครับ ในลังเขาก็จะแถมพวก อุปกรณ์ก็จะมี ปลายท่อไอเสียนะครับให้ตัวนี้ แล้วก็มีพวกเครื่องมือนะครับใช่ละทุงทุงประแจใช่ละบัตร นะครับ อ่า นะครับถุงประแจนะครับในด้านในนะครับด้านในนี้นะครับ แถมมาสองอย่างนะครับ มูเล่มูเล่จะไม่มีแถมมาให้นะครับของคาวาม่าครับ โทรศัพท์ตัวไปใส่นี่
อ่า
โทรก็บ่ติดว่ะ
ตายตกน้ำตาย
ปิดแน่นๆนะเด้อ
กำลังหาเงินซ่อมอยู่
ไฟหน้านี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็นไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟหรี่ด้านข้างนะครับ จะออกมาพร้อมกันกับ อ่ากับตอนติดเครื่องนะครับ ผมเร่งเครื่องนี่ก็ไฟก็จะออกมาพร้อมกันนะครับ ใส่ผงกันสนิมให้ด้วยนะครับลูกค้า คาวาม่านี้ก็จะมีตั้งแต่ ทางร้านมีตั้งแต่ร้อยสิบนะครับ รุ่นรุ่นโฉมใหม่เนี่ยครับโฉมนี้นะครับ ร้อยสิบร้อย ยี่สิบนะครับ แล้วก็ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบห้าร้อยแปดสิบนะครับผม มีทั้งรุ่นมือหมุนทั้งรุ่นติดไดนะครับ ส่วนราคานี้ลูกค้าโทรมาสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าทักแชทเข้ามานะครับ ก็ได้นะครับ ทางเพจร้าน Facebook กงจักรการเกษตร หรือว่า ทาง YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าทางเบอร์โทรก็ได้นะครับ สอบถามได้นะครับ ไอ้ดาวไปได้มากบัตรมันนี่ ฮะ
หากแม่ก็ต้องเห็นกระเป๋า
เพิ่นได้อัดเครื่องหยอดข้าวโพดให้ให้อยู่บ่
ที่แถวบ่
อืม
อ่านให้อยู่
ไปได้เช็คไว้ให้อยู่ว่านนี่
เช็คให้หมดเด้ออ่านหยังให้หมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมอ่าน
เอาดีๆเด้อ เติมน้ำมันนะครับ ดีเซล บี เจ็ด โอ้นกกระทาคือสูงระบาด
อืม
มึงที่ละ เติมน้ำมันนะครับดีเซล บี เจ็ด
เลยเครื่อง กาวจะเอาหอดเครื่องหนึ่ง เลื่อยไปเลย
เรียบร้อยนะครับ รอสักพักนะครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องกันเลยนะครับผม เครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่าร้อยห้าสิบห้า NewPius นะครับ รุ่นมือหมุนนะครับ ราคา สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ รวมจัดส่งแถมน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ เอาดีๆ มันคือบแอดแอดบัตร มันลงหรอบ่
แล้ว
เรียงไปอีกเนี่ย เออแอดแอดหน่อยไหม แอดแอดน่ะเออแอดอินเซนไหม เออ ดูดังหัวฉีดได้จังหน่อย มีไฟหน้านะครับ ออกมาพร้อมกับไฟหรี่ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงจะเข้ากัน
เอาเลยปะ
เดี๋ยวใจเย็น เด้งมาเสมอเด้อ
เบา
พอละเบาๆ
เบาจนดับ
ครับก็ลองสินค้าประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวจัด แพ็คเข้าลังครับ นี่ครับลัง คาวาม่า รับประกันสองปีนะครับจากทางบริษัทนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้าแล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้านะครับ ทางร้านก็มีบริการให้จัดส่งทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง หรือว่าไปส่งถึงหน้าบ้านก็ได้นะครับลูกค้าถ้าอยู่ใกล้ก็ ให้ไปส่งได้นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม เนี่ยครับเครื่องยนต์ ขายดีมากนะครับรุ่นนี้ เอ่อก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ